ซึ่งเป็นไม้ตะกี้กลางที่อ้นราคาไม่ตกแต่ผู้ยิ่งเราพอเป็นไม้มีลูกราคาตกกันโบมึงคิดเลวมึงคิดแบบสัตว์นั่นแหละขาของความเป็นมนุษย์เมื่อตอนมีลูกผู้ชายคนไหนดูถูกผู้หญิงที่มีลูกเขาถือเป็นผู้ชายที่เลวกูไม่ต้องพูดเรื่องไรหน่วยธรรมชาติเป็นเครื่องตัดสินว่าไอ้ไรควรจะมีขาหรือไม่มีขาท่านอาจารย์เดียวกับครับใส่ลูกในเก่งผู้ที่มีขาคือผู้รับผิดชอบมันใหญ่ยันถูกต้องลูก เออเจ้าชายวยราชครับพี่เท่งผู้รับผิดชอบคือผู้ที่มีขาถูกต้องนะ กูอยากจะตามว่าธรรมชาติมันยอมจะรู้ว่าใครมีขามึงแหล่สัตว์กันมึงแหล่สัตว์ดิ ใช่แต่ลูกต้องอยู่กับแม่เป็น ลูกวัวนั้นใช่แต่ไม่อยู่กับผมอยู่กับแม่มันนะ ลูกควายอยู่กับแม่ลูกม้าอยู่กับแม่มันเออผมมันไม่แล้วชัดแล้วไปเปลือก มันกินนุ่มแล้ว ไอ้นั่นผมมันไม่นุ่มแล้วมันกินอะไรแล้วลูกเคยอะ ลูกเคย ลูกเคยมันกินนุ่มแม่มันกันนั่นเด้อ ผมด้วยกับตาหนูชีแต่หมูจังกับตายหนูใจไม่ป่าลูกมั้ง เออแม่มันนี่แหลบกระสั้นจะป้อมกับป้อมป่าลูกตีงตั้งเก้าตัว ไอ้นั่นไอ้นั่นปั่นปลือ กันนี้ แสดงว่าธรรมชาติมันมองเห็นแล้วว่าผู้ยิ่งยอมจะมีขาตัวเมียยอมจะมีขาเพราะเป็นผู้ละเอียดอ่อนดูแลรับผิดชอบในตัวของลูกเออเปลือ อ่ะ กูจะรวนกูยิ่งดีว่ากัน อ่านั่นเลยลูกเปลือไหนนู่นนุ้ยเลิกขอให้นั่นกันแล้วกูฝากไว้ก่อนค่อยมาชิงแชมป์ใหม่นะว้อยอ้าวไปไหนอะพี่นุ้ย อ่านี่เขาเรียกว่าเขาพูดกันด้วยเอด้วยพ้น ต่อไปขอเชิญเจ้าชายนุสิทธิ์ เออเอาอย่างนี้ดีกว่านะผมคิดว่าฟังพี่นุ้ยและพี่เท่งพูดนี่ก็เป็นประเด็นที่มันคล้ายคลึงอย่าให้เสียเวลาขอเชิญท่านอาจารย์ตัดสินก็ดีกว่า กูไม่ยอมแพ้นะเจ้งนะขาแจ้กูอย่างเอาเลยเออเอาเลย ครับผมรู้สึกว่าพี่เท่งและพี่นุ้ยก็พูดเข้าประเด็นเอ่อขอเชิญท่านประธานดำเนินการต่อไป ท่านอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นผมเองก็สรุปไม่ถูกนะฟังพี่นุ้ยและพี่เท่งแล้วผมคิดว่าอ๋อผมนึกแล้วจริงแล้วเนาะที่เวอร์เวอร์พระพุทธเจ้าก็ใช่แล้วนะโยพระเรานี่เป็นตัวแรงกันอย่างนี้เขาเลิกกันแล้ว เพิ่งนึกออกนะกูกัน ตามจริงปราณหญิงใหญ่ตั้งเป็นนี่คือคือใจก็ว่าปลา อ่าพอยิ่งมันแม่แม่ไม่ได้ไงปรือ แล้วแม่ตอรนี่ไงนี่ ตามจริงปราณหญิงใหญ่ตั้งเป็นนี่คือคือใจก็ว่าปลา อ่าพอยิ่งมันแม่แม่ไม่ได้ไงปรือ แล้วแม่ตอรนี่ไงนี่ แม่ตอรนี่ที่เราว่าใจอยู่ แม่คงกล้าเราอ่ะแม่โก้งเราอ่ะ แต่เดี๋ยวก็ไม่อยากปอโก้งห้าพอ นี่เลยลูกการที่เราตื้อติดที่ปันนี้และปัญหามันเกิดลูกเออหนูชาติวยรัตหนูซิดฟังลูก ผู้ยิ่งหรือผู้ชายยอมมีขาเท้ากันลูกเออ พอจะพูดเปรียบเทียบให้พวกเธอฟัง เวลาเราติ้มเครื่องแกงลูกครับ เวลาเราติ้มเครื่องแกงในเครื่องแกงมีดีปรีกีมินนะลูกนะมีหัวหอมบัวเทียมหรือพวกเคยเกลือเรานี้ สิ่งเหล่านั้นไม่มีใครจะมีขากว่ากัน ดีปรีก็แกงว่ากีมินไหมกีมินก็ไม่แกงว่าเคย แต่ถ้าความสามัคคีมันเกิดขึ้นเมื่อใดมันจะเกิดเป็นเครื่องแกงที่มีประโยชน์ ผู้หญิงกับผู้ชายเกิดกลางใต้กลางเท่ากันผู้หญิงเป็นพ่อผู้ชายเป็นแม่จะต้องทำงานรวมกันเหมือนเกลือกับดีปรีและลูกมันจะต้องง่ายประโยชน์ถึงกันและกันเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากัน โอ้มีค่าเท่ากันเท่ากันลูกผู้หญิงกับผู้ชายทำดีได้ทำชั่วได้เหมือนกันทั้งเพศขาของคนมันอยู่ที่การกระทำเป็นผลกันเนาะ ครับท่านอาจารย์ครับ ผมกราบขอบพระคุณในเรื่องนี้อ่านุสิทธิ์นุสาเข้าใจแล้วยังอะน้อง ผมเข้าใจครับเข้าใจแล้วฮะ หากการนี้พอจะบอกข้าวลูกนะ วิยรัตมีข้าวด่วนมาจากนครเทประธานให้เธอกลับนครสิบห้าวันลูกพอจะทำการผิดการศึกษาไปสักสิบห้าวัน ตอนนี้อาจารย์ตอนนี้ลูกเอ๊ะมีข่าวอะไรเหรอผมเองก็ไม่สบายใจคิดถึงอยู่หลายวันคงจะเป็นความห่วงใยของเสด็จพ่อเสด็จแม่หนูซิดหนูชายก็กลับกันไปสักสิบสี่สิบห้าวันลูกครับ ผมนมัสการลาท่านอาจารย์นะโชคดีลูกครับผม ผมถือโอกาสนมัสการลาท่านอาจารย์นะอ่าเดินทางให้มีความสามัคคีกันลูกนะครับผม เอ่อท่านอาจารย์ครับผมมีลาก่อนครับโชคดีลูกดูแลเจ้าชายให้ดี ครับ จำต้องลา เอิงเอยแสนอาลัย ไปเลยลูกเอออ่ะไปเจอเจอมโลนะ จำต้องลาแสนอาลัยลา ไปต้องเดินทางรำคาญแม่ โอ้จีอ๋อ ชีวิต คิดแล้วยังอ้างว้างต้องเดินทางสู่ป่าไพร ชมนกจมไม้มันมีหลายอย่างตามเส้นทางที่เราไป ป่านดงพงไพร อะไร อาวรณ์ หันไปมองลูกมาเปล่า แสนสาวที่เจ้ายังอ่อน ต้องลาลาเปล่าไปก่อน ลาลูกอ่อนๆแล้วพี่ค่อยกลับมาลาลูกมังคุดลาลูกลังสา ใจ จะขาดคิดถึงหนักหนา โอวัดพลูล้อมค่อยกลับค่อยกลับอาทิตย์หน้า ไม่นานไม่ช้า จะลาไป โอเลโลโล เลเลโลเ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 ล จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่ วันนี้กลับทุ่งใหญ่ คิดถึงแฟนเนื้อแน่นยาใจ ห่างไกลน้องมาหลายวัน จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่ พี่คิดถึงแจ่มจันทร์ จากมาหลายวันคิดถึงกันวันนี้น้อยกลับมา โอ้เลโลโล เลเลโล ฮิเล ฮิเลลิเลลิเลเลเลฮิโลเลโล ฮิเล เลโล จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่ ไอ้ไร ฮิเลโลโล อ้าวไป ปอม อ๋อลืมไปแล้วมึงเจอจอนนี่ตรงก็พอดีนะ ตอนนี้ตัดสินใจเธอไปคลา ตอนนี้น้องนี้จากมาราม เราบุกปองน้ำด้วยทางตานีหรือมีรับสั่ง รู้สึกช่วงแรกตอนนอนปลาไตเมื่อคิดถึงวัน งอตุกใจจังลูกบ่ผิด นี่เมื่อคิดขึ้นมา หรือในนครมันอาจจะมีความร้อนรน แปลกปีคนเมื่อมาคิดนะว่ามีปริศนา ยังไม่รู้เนื้อความจากวัดว่าอตัดปานามุ่งหวัง ขอน้องเราจะตั้งนิยาย ต่อกระผมจะตั้งนิยาย เป็นความเฉลียวฉลาดปรีชาสามารถของพระแม่เจ้าศรีวิภา ที่ไม่รับสั่งบอกความจริงว่า องค์ราชาทรงประชวร ใช่ครับก็จะทำให้ราชบุตรเกิดความกังวลพระทัยเวลาเสด็จสู่ป่าดงพงลึก แต่ด้วยความสำนึก ด้วยแรงของจิต ทำให้เจ้าชายก็เกิดความทุกข์พระทัยเกิดมีความกระสับกระส่าย ขณะนี้ราชโอรสทั้งสามก็ได้แยกย้ายอำลากลับสู่นครกันไปแล้ว มันจะถึงหรือไม่อย่างไรติดตามนิยายของเราต่อไปดีครับท่านผู้ชม ณสถานที่ตรงนี้ เป็นสำนักของโยคี เขาเรียกกันว่าวัดหนองแสง วันนี้ท่านอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาส ก็ได้ไปจำศีลภาวนาธรรมตามวิสัยของสัมมณกิจ คงเหลือแต่สานุศิษย์พิมพ์จันทร์นายทองนายแก้วและนายเดีย ดูเหมือนว่าพิมพ์จันทร์ก็จะมีปัญหาอะไรบางอย่าง วันนี้เมื่อไม่มีอาจารย์อยู่ในสำนักหนองแสงจึงได้สนทนาหารือ ในปัญหาเหล่านั้นกับพรรคพวก ตลอดมีปัญหาอะไรติดตามมาสิครับท่าน ชีวิตน้องเมื่อน้องอยู่กลงทองมีแต่มองสาว ต่อทุกคำเจ้าอยู่วัดว่า นี่ปีนี้เพราะล่วงตาไม่ให้ไปไหน ต่อตลอดเวลาหมดความสุขพี่ตองเออหนูตกใจ จะไปไหนก็ไม่ได้ นึกแล้วไม่สบายเลย ออกไปหาดยานตามแต่มีบอก ตั้งลำโพงวันนี้ทำไม่ได้ เอาเลิกความจริง น้องพยายามตามอาจารย์ไม่บอกกับความจริง ล้วนเป็นสิ่งทรมาน สิ่งอาจารย์มีเปิดไป พี่ทองจ้า นับตั้งแต่ชีวิตพิมพ์จันทร์เติบโตขึ้นมาจนเดี๋ยวนี้ อายุของหนูเกือบจะยี่สิบปีแล้วจ้ะ ครับ